ล่าสุดค่ะเป็นความเอ๊ะอีกอันหนึ่งที่ DSI เขาดูพิรุธแล้วก็เขาก็ให้ความรู้ว่าเวลาที่จะสร้างตึกสักตึกหนึ่งโดยเฉพาะหน่วยงานราชการเนี่ยตกลงแล้วเขาต้องทำอะไรบ้างเช่นต้องมีกองออกแบบในสังกัดก็จะมีการมอบหมายให้กับกรมโยธาแล้วก็ผังเมืองหรือว่ากรมศิลปากรออกแบบอาคารข้าราชการหน่อยซิซึ่งทั้งสองหน่วยงานก็ต้องออกแบบให้แล้วเสร็จนะคะภายใน180วันแต่อันนี้เนี่ยกรมโยธาและผังเมืองบอกว่าไม่สามารถออกแบบได้ทันก็เลยปฏิเสธที่จะรับงานไปทางสตง.ก็เลยต้องไปว่าจ้างเอกชนแต่สิ่งหนึ่งที่ค้นพบคือวิศวกรที่ลงชื่อเป็นผู้ออกแบบโครงสร้างตึกสตง.นั้นอายุมากถึง85ปี
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ฮะ เดี๋ยวก่อนนะคนออกแบบอายุ85ปีคือไม่ได้ดูถูกในเรื่องของความสามารถหรือใดๆก็ตามแต่มันมีความเอ๊ะอยู่ว่า
อืม
โอ้โหคนที่ออกแบบก็อย่างที่เมื่อวานนี้เราอัปเดตกันนะคะขนาดวิศวกรที่ออกแบบนั้นก็เป็นชื่อที่เขา
คุมงานคุมงาน
คุมงานคือ20ปีเขาไม่ได้ทำด้านนี้มาเลยทำไมมีคนบอกว่าเขาทำและลายเซ็นก็ไม่ใช่ลายเซ็นเขาแต่นี่เป็นอีกหนึ่งเอ๊ะก็คืออ้าวตกลงบริษัทแห่งการออกแบบวิศวกรที่ลงชื่อเป็นผู้ออกแบบนั้นอายุ85ปีเดี๋ยว DSI ก็ต้องออกมาเพื่อที่จะบอกถึงสิ่งที่เขาไปตรวจสอบว่าจริงๆแล้วคืออะไร อันนี้คือความคืบหน้าของสตง.นะคะ
อืม ครับแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็เจอเพิ่มเรื่อยๆนะครับ44คนก็ยังคงเดินหน้าในการรื้อถอนกันอยู่นะครับ
ค่ะ
Green Morning Show.